หอมมากทุกคน ตุนไปอีกหน่อยหนึ่งน้องอ้อยก็จะต้มไข่นะ ว้าว หิวข้าวแล้วแหละน้องอ้อยต้องทานข้าวก่อน อาเฮียแล้วเหรอพี่น้องคะ เราสิมาเที่ยงตรงเป๊ะเลยดิ เราจะทานก่อนเพราะน้องอ้อยหิวแล้ว ยังไม่สุกหรอกค่ะ ยังไม่นิ่มไหม บ่ทันได้เปื่อยจั่งซี้นะทุกคนค่ะ ตุนไปก่อน ตุนไปก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ต้มยางมะตูมน้องอ้อยต้มไป 5 หน่วยนะ ก็จะกิน 2 ฟอง ปอกทีละฟองก่อนนะคะ แล้วก็เล้งแซ่บค่ะ ไว้ปรุงชามต่อชาม เรากินคนเดียวนะคะทุกคนค่ะ เราก็ได้เตรียมเอาเล้งออกจากฟรีซแล้วนะคะ ซื้อมาเมื่อวานเท่าไหร่ 109 บาท ทำ 2 รอบเลย น้องอ้อยจะทำเล้งแซ่บแซ่บเล้ง แล้วก็ต้มไข่เป็ดยางมะตูมนะคะ ทุกคนค่ะ กินข้าว ทำกับข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องคะ ก็ไม่แน่นะ อาจจะไปธุระ เพราะว่ามันมีธุระงานค้างอยู่นะ กับอาเฮียนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วน้องอ้อยก็เตรียมผักเหี่ยวนั่นแหละค่ะ พริกขี้หนู แล้วเราก็จะไปแกะกระเทียม อันนี้เราจะใส่เล้งแซ่บพี่น้องคะ โอ้ย ข้อยคือเว้าผิดเว้าถูกเนาะมื้อนี้เนาะ กระเทียมกลีบใหญ่ค่ะพี่น้องคะ น้องอ้อยซื้อมา บ่ซื้อมาหลาย พอได้ทำกับข้าว เราไปแกะกระเทียมกัน เราจะมาสับๆๆใส่กับเล้งแซ่บแซ่บเล้งค่ะทุกคนค่ะ อากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เราจะเอารถไปล้างไม่ไปค่ะ สิต้มไข่เป็ดเด้มื้อนี้ นี่ก็คือไข่เป็ดนะคะ ของฝากนะคะ ทุกคนคะ นี่ ไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่ เพิ่นเลี้ยงเองอยู่ฟาร์มนะคะ น้องอ้อยก็ต้มไข่ยางมะตูมค่ะ ไข่เป็ดเด้ ไข่ไก่น้องอ้อยลวกให้อาเฮียแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ ทุกคนค่ะ ไป ปอกกระเทียมด้วยกัน หุงข้าวแล้วนะ ข้าวสุกเราค่อยมาดูกัน แล้วเราก็จะทำเล้งแซ่บด้วยค่ะ พี่น้องคะ กินง่ายๆเนาะ อยู่กันสองคน กุหลาบเราสวยอยู่นะเนี่ย ทุกคนคะ ระหว่างแกะ จะไปแกะกระเทียมเนาะ โชว์กุหลาบก่อน กำลังจะร่วงโรยตามกาลเวลาเนาะ เปลี่ยนชุดใหม่ไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ นี่ แต่สีส้มก็กำลังจะอันนี้เหมือนกัน สีส้มกำลังจะตูมแล้วก็ออกดอก นี่สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะทุกคนค่ะ ความสุขอยู่รอบตัวเรานะคะทุกคน ว้าว พอน้ำซุปจะเดือดแล้วเราก็ต้องคอยช้อนฟองออกเด้อ ตักฟองออกให้เบิดเลยเด้อค่ะ น้ำจะได้ใสนะคะ หมดนะทุกคน น้ำซุปจะได้ใสน่าทานนะคะ นี่ เลิศ เยอะมากฟองแบบนี้แหละค่ะ น้ำซุปจะทำให้เอาออก น้ำซุปสิใสเด้อพี่น้องเด้อ ตักไปเรื่อยๆค่ะ ฟองออกไปหลายเติบแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้องอ้อยจะเติมน้ำซุปผ้าไทยลงไป เสร็จแล้วแหละ ตุ๋นให้นุ่ม ให้อร่อย แล้วเราก็มาปรุงกัน เวลาเราจะทานหม้อต่อหม้อนะคะ ชามต่อชามค่ะพี่น้องค่ะ เหมือนทำขายนั่นล่ะทุกคน พอเราตักฟองออกเบิดแล้วมันก็สิหอมแบบนี้นะคะ น้ำซุปก็จะใสติ๊งเลยเนาะ ตุ๋นไปประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วเด้ จะได้หอมกระดูกค่ะพี่น้องค่ะ กระดูกเล้งแซ่บแซ่บเล้งเนาะ กระดูกเล้งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ โลละ 65 บาทที่โลตัสค่ะ เราซื้อมาโลกว่า หอมมาก อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะเหมือนฝนจะตก คน มาชมฝั่งนี้บ้างเนาะว้าว อันนี้ก็สวยหวานค่ะทุกคนค่ะหอมแรงมาก ฝั่งนี้จะเป็นกุหลาบเลยนะคะทุกคนระหว่างรอ เล้งแซ่บ เปื่อยค่ะ หอมมากทุกคนตุนไปอีกหน่อยหนึ่งน้อยก็จะต้มไข่นะว้าวหิวข้าวแล้วแหละน้อยต้องทานข้าวก่อนไอ้เฮียเราพี่น้องคะเราสิมาเที่ยงตรงเป๊ะเลยดิ เราจะทานก่อนเพราะน้องหิวแล้ว ยังไม่สุกหรอกค่ะยังไม่นิ่มไหม บ่ทันได้เปื่อยจังซี้นะทุกคนค่ะตุนไปก่อนตุนไปก่อนน้ำเดือดค่ะพี่น้องคะรอน้ำเดือดเราล้างไข่เป็ดแล้วนะเราจะต้มในน้ำเดือด ประมาณ7นาทีเป็นไข่ยางมะตูมแล้วก็น็อกในน้ำเย็นนะคะ สับกระเทียมเพราะว่าการสับกระเทียมทำให้กระเทียมแบบว่าโรยใส่เล้งแซ่บจะอร่อยนะคะหรือผัดพริกเกลือว่าจะไม่ตำนะว่าจะใช้มีดสับเอาสวยๆเลยค่ะทุกคนคะมาดูตอนเสร็จนะทุกคนตักใส่กระปุกแล้วก็ ตำพริกใส่นะคะสับพริกใส่ไว้นะคะแล้วก็บีบมะนาวใส่พริกเพราะว่าพริกจะได้สีสวยไปในน้ำเดือดตั้งเวลา7นาทีนะคะเราก็จะใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อปอกไข่ง่ายที่สุดเนาะ โอเคทุกคน ตั้งเวลา7นาทีค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ใส่เกลือไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาชมกันเนาะน้ำเย็น7นาทีเรามาดูไข่ยางมะตูมกันนะคะทุกคนค่ะ ตำพริกขี้หนูนะคะเตรียมหั่นมะนาวใส่พริกขี้หนูไว้จะได้บ่แหลค่ะพี่น้องค่ะนี่ ตำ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  แล้วค่ะทุกคนเราปรุงเล้งแซ่บกันนะคะครบ7นาทีตามที่เราตั้งเวลาไว้ ปิดแก๊สสิคะทุกคนค่ะแล้วเราก็มาใส่ในน้ำเย็นนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ เรามารอชมกันว่าไข่เป็ดยางมะตูม7นาทีจะเป็นแบบไหนคะทุกคนคะรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ พอแล้วทุกคนคะปิดแก๊สเลยแล้วเราก็ปิดฝาเวลาเราจะทานเราให้ปรุงทีละถ้วยเนาะจะกินกี่ตัวก็ปรุงทีละถ้วยรสชาติตามใจเรานะคะเสิร์ฟเหมือนร้านอาหารทุกคน นี่เรามาปรุงด้วยกันเลยนะ สิทุกคนรออะไรคะ เราตักกระเทียมใส่เลยนะทุกคนนี่เราใส่นี่ กระเทียม พริกขี้หนูเราไว้ทานคนเดียวก่อนนะอันนี้ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เราเทลงไป คั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปรี้ยวเผ็ดเค็ม แล้วก็นี่ น้ำปลา ชิมรสชาติดูค่ะว่าเราถูกใจไหม แซ่บแล้วรสชาติที่ร้านว่าก็โรยหอมเปรย์ลงนะคะ เปรย์พอทานคนเดียว ทานข้าวด้วยกันค่ะมาดูไข่ต้มเรา เรียบร้อยแล้วค่ะไข่ต้มยางมะตูมน้องอ้อยต้มไป5หน่วยนะก็จะกิน2ฟองปอกทีละฟองก่อนนะคะแล้วก็เล้งแซ่บค่ะไว้ปรุง ชามต่อเช้าเรากินคนเดียวนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะแต่กินก่อนข้าวสวยค่ะทุกคนค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย